ใครปีจอบ้างครับ ปีจอเป็นคนทำอะไรที่ทุ่มเทเป็นคนซื่อสัตย์กับคนที่ตัวเองร่วมด้วยแต่อาจจะเสียตรงปากนิดหนึ่งนะฮะแต่ก็เป็นคนที่จิตใจดีเพราะฉะนั้นโปรดระมัดระวังการโดนหักหลังนะครับผม ย้ำอย่าไปค้ำประกันใครเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องหรือเป็นใครก็ตามห้ามไปค้ำประกันโดยเด็ดขาดไม่นั้นคุณจะโดนทั้งเรื่องงานและเรื่องเงินและก็เสียเงินด้วยนะครับผมปีนี้จะมีเรื่องโชคลาภวาสนาเข้ามานะครับผมปีจอเป็นคนทำอะไรที่ก็จะไปในทางที่ดีขึ้น ด้านสุขภาพให้ระวังเรื่องกระดูกนะครับแล้วก็อุบัติเหตุทางรถนะฮะนะใครที่ขับรถสี่หน้าสี่หลังหนึ่งหน้าหนึ่งหลังสี่นำหน้าห้านำหน้าก็ระมัดระวังหน่อยนะครับแล้วก็ให้ไปตรวจสุขภาพเกี่ยวกับระบบลำไส้ในร่างกายดูซิว่าเจออะไรหรือเปล่านะครับผมก็ระมัดระวังด้วยแล้วกัน ส่วนของมงคลที่ควรวางที่บ้านหรือที่ทำงานนะครับให้ตั้งทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือหรือทิศใต้ก็ได้นะครับตะวันออกเฉียงเหนือสำหรับคนที่ทำอะไรหนักๆแล้วไม่มีทางออกเนี่ยให้ตั้งตำแหน่งทิศตะวันออกเฉียงเหนือถ้าเอาการค้าก็คือตั้งทิศใต้นะครับโดยตั้งเทพเจ้าโชคลาภนะครับทางทิศใต้หรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือก็ได้หรือจะเป็นแมวกวักคนทำการค้าให้ตั้งตำแหน่งทางทิศใต้นะครับผมม้าถุงทองแบบนี้นะครับม้าตั้งเสริมด้านโชคลาภนั่นเองนะครับ หน้าห้องนอนนะครับแขวนพู่กระจกแปดเหลี่ยมนะครับผมแล้วก็กระจกแปดเหลี่ยมแบบนี้หน้าบ้านนะครับของพกติดตัวนะครับมีกำไลด้ายแดงปีเสียนะครับพวงกุญแจน้ำเต้าลายฉลุ หรือกำไลเจ้าสัวก็ได้นะครับอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะ